หาพี่โนอยู่ ใช่ใช่ครับ กระจ้องทุ่มใส่ <laughs> ไปทางงานแล้วเตะตูดเด็กน้อยกันนะ <laughs> หลาน เราระวังงานก็จ้องทุ่มจ้องโยนลูกบอลมาใกล้ๆงาน
ไป
มาแล้วครับสองคนสามคน นี่
ไปสิไปเอาตาม
ผมถ้าเอาเทาไว้เฉยผมว่ามันจะเข้มไป เนอะสีเหมือนฮิเดะเลย
ไปสิ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไปไป ไปไป มา ไป
โอ้ย
ว้า รองเท้า เอ้ย เอา
มาตรงนี้อีกแล้ว อยากโดนติ้วเหรอ คนละที่กัน
ทุ่มใส่กำแพงโดนหน้าตัวเองเลย เอ๊บนี่
ใช่ครับ ใช่สีมันหลอกจริงอ่ะตอนของจริงดูเข้มกว่านิดนึงแต่มันนิดเดียวจริงๆ
เขาว่าจะไปตรงนู้น
เข้าบ้าน
เอาไงลงเทาเอาเทาแล้วลองใส่แดง
ไปชมแล้ว ไปชมสัตว์อะไร เดี๋ยว